แม่แฉะๆนะบ่อยากให้กินเลยนะ
กำลังย่างเห็ดพี่น้องเอ้ยสบายดีเด้อสบายดีตอนค่ำพี่น้องเอ้ย ตอนค่ำ กำลังย่างเห็ดเฟืองอยู่ตอนนี้
มือเล็กได้ฮะ
ไปย่างเห็ดเฟืองสิตำป่นพี่น้อง ได้แล้วนะ
นี่เรามีก็ได้เลย
ได้แล้ว ได้แล้ว
ยับเขาอีกบ่
ได้แล้ว บ่ยากดอกย่างเห็ดย่างแห้งหลายมันบ่แซ่บต้องย่าง
เรื่องผู้ที่ซุก
ถ้ามันสุกมันจั่งตำ เป็นน้ำ กินอันว่าสบายดีป่ะลุงเร็ว
โอ้ยยาปากนี่สิ
ถูเร็วถูเร็ว สบายดีเร็ว
ยังคือไม่ได้ได้ปลูกแม่ ผูกคอ
มันกินบ่ได้อันนี้เห็ด
เฮ็ดลูกมาห้ามใหญ่จังกินเลย เอาเสียบพริก มีหอมบัวเนาะ มีหอมบัว
บรรยากาศยามกลางคืนพี่น้องเอ้ยอยู่เถียงนาก็สิประมาณนี้ล่ะ เงียบ กลางคืนมาก็ล็อกไว้ล็อกประตูไว้ ก็มีทหารเฝ้า แต่ว่าคนน่ะให้เข้ามาเขาบ่กล้าเข้ามาดอกเพราะว่า ทีมนี้มันหลายเดะมันโห่ซั้นแหละ ดีมากดีมาก โห่ใส่โลดแหล้วไคแน่พี่น้องเอ้ย มันบ่มีซุเพิ่นนี่โอ้โกย ตาย้าน มันเห่านำแน่ว่าคนไปไสไปไสเรารู้จักเดะกลางคืนน่ะคนย่างได้มันเห่านำสมมุติว่ามัน คนย่างไปพู้นมันก็เห่าไปทางแจนั้นเออเรารู้ว่าคนย่างผ่านลงพู้น ถ้ามันเห่าอยู่หม้องเก่าแสดงว่าคนยังอยู่แถวนี้หรือว่า บริเวณแถวนี้แหละ ลมก็แรงเติบพี่น้องเอ้ย เอาแล้วลูกพี่
ยังสิโต๊ะ
บ่ลงบ่ลง เดี๋ยวไปเบิ่งกันอยู่ครัวพี่น้องเอ้ยเฮ็ดอยู่เฮ็ดกิน
พาไปเอาหมักมังกรป่ะ
ลงครกแล้วพี่น้องเอ้ยครกน้อยตำบ่คักเอาครกใหญ่ตำมันจั่งแหลกไว เพราะว่าพื้นมันกว้างเด้พี่น้อง เราตำได้จังหวะพอดีเลย ครกน้อยน้อยน่ะโอ้ยตำปุดไปปุดมาอยู่นานแหลก ปรุงก่อนเด้อพี่น้องเด้อบัดนี้ ป่นแล้วเรียบร้อยพี่น้องเอ้ย ข้าวเหนียวพร้อมแล้วพร้อมตุ้ยแล้ว อื้อหือ อุ้ย พร้อมแล้วพี่น้องเอ้ยข้าวร้อนๆมื้อนี้ มาพี่น้องมา
เอามา ได้นะ
กินข้าวแลงนำกันนี่ตำเห็ดพี่น้องเอ้ยมะเขือน้อยพอดีหยำพอดีคำเลย
เปาะเปาะเลย มาลากินแล้วเลยเด้กินบักไกลายหนึ่งขี้โผออกเลย งั้นอย่ามาเห็ดสมพักอีกเลย
โอ้ลูกพี่
อ่า
มาเด้อพี่น้องสบายดี
เอาเลยว้าเขาเต็มติดพี่น้องเอ้ยหนึ่งไม้มื้อนี้ เพราะว่าหนึ่ง กินเบิดแล้วตัวเก่า
กินกินทางสาม
เป็นยังไงกินแล้ว
กินเบิดพอดี
นี่มาแม่จะกิน
มันข่าวบัวลอยไปเลย เหนียวบกล้าเนี่ยบกล้าอ้าวผมบ่ได้
อืมคืน
บกล้าหลายบ่
อืม
มักน้อยนะครับมักกินพอดีคำพอดีคำ
อืม อืม
คือทำเลย
อืมทำนี้บ่ สิกินหรือบ่เขาล่ะจ๊ะ ก่อนไปเบิ่งมาเกินละให้ นุ่มเก่าถาแล้วถาอีกยังบ่มาอยู่ยังบ่ฮอดอยู่ บาดนี้เขาสิปิดปีใหม่อีกบาดจังหวายเด้อ แม่สิบ่ได้ขามไปมุกดาหารไปเอานมบ่หั่น สามมื้อนี่ล่ะสั่ง ยังบ่ส่งบินอยู่จักส่งสำเร็จเบิ่งอยู่บ่เด้อ เบิ่งอยู่เด้อมื้ออื่น มื้อแลง เป็นจั่งใด
สั่งนมผงเหรอ
อืม อย่าเห็น พัก
สมบักบัวต่างหากบ่
ใส่กันเลย อืม กันหนาวพี่น้องเอ้ย นี่นี่เบิ่งแม่สิกินให้เบิ่งเอ้า <laughs> กินผัก อย่าเฮ็ดลูกอย่าเฮ็ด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 แม่เอาเนี่ยให้
อืมเดี๋ยวรำได้ลูกต้องขอบนะ
เอาละเอาละ ยังกินอยู่บ่
สุกก็จะแซ่บหมดแล้ว ค่อยมาสุกบ่ต้องใส่หยัง คือจะมาเกลือเปล่าๆมันออกรสชาติหวาน
กินบ่ละ ไปกันเลย มือที่ตัดอันจิ้นมันออกก็ เพราะเขาเนี่ยเตือนนั่นแนวตัดอันนั้นมันออกกันเด้
แล้ว
พุดใส่พุยมัน เติมพริกเข้าหน่อย
อืม
อืม อีหยังมะเขือน่ะยังให้มันลองมาดูอืมรสชาติ โอ้ย มันกินบ่ได้นะลูกมันคืนนะ มันคืนไงวะ อืมถึงเลย
เอาให้กระแสบน้องเอ้ยโอ้ย
อืม
ลูกไอ้ลูก
กินเสร็จนึ่งก็จะกินบ่เลยนะ
กินไปเสร็จนะ
กินบ่
มันอยากซิมเบิดหน่อยว่ากินยังกิน มันใหญ่มากคือไข่ของ เรื่องกินน้ำ สองสามปี เกิดในความกับกำลังงามไปหน่อย มันเรื่องเป็นหมา
มือแผ่มันเป็นอะไรมันจ้องต้นมันลงให้มันโน้มลงเลย
เนาะ
เอาเล่นให้มันแตกขึ้นมาใหม่มันเขาเรียกว่า หินใส่ปลายมันเลย อย่าเฮ็ด
โอ้ย
อุ๊ยจะมาเป็นแบบนี้นะ นี่เห็นบอกค่ายเลยดิ ไปเอาหน่อยไป แล้ว
โอ้ย
เอาไป เอาไป เอ๊ะมาเล่นกระโจกนะครับ ไปเกือบรอเลย อย่าหาเด้อเอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะสุกปุ๊บอ่ะ ความถิ่มละมัน เอากระปูให้ปลาลุงเบิ่งเนาะเอากระปูบ่แพงได้ฝากมาให้นะ กลับบ้านกันเบิ่งแล้วบ่เนาะ โอ้ยอืม มันสิหนีมือเพิ่นเอ้า
ปีใหม่แล้ว
ไปปีใหม่แล้วพี่น้องเอ้ย ไปปีเก้าหาเก้าหกเก้าเจ็ด น่ะ อ่าแล้วแม่ว่ามันสิหนีบมือสิหนีบมือมันหนีบมือเพิ่นที่บัด เอ้า
พบกันใหม่พี่น้องเอ้ย
บ๊ายบายลูก บ๊ายบายลูก
ขอบคุณหลายๆที่มารับชมเด้อ สบายดีเร็ว
บ๊ายบาย
ทุทุทุเออทุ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 
บ๊ายบาย
ทุทุเร็วทุทุเร็วทุทุเร็ว ทุเร็วทุเร็ว ทุทุทุอืมเข้ากระซาม
เอา